พร้อมค่ะ สี่สามสอง
บ้านน้องอยู่ฝั่งขนน
บ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้
หัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันเห็นไปทุกที
อืมน้องมาสิข้ามคลองมารักกันรักกันถึงน้องอยู่ฝั่งโน้นไกลโพ้นพี่ก็ใฝ่ฝันพี่จะว่ายน้ำไปมอบหัวใจทุกคืนทุกวันขอให้รักมันผูกพันมารักกันด้วยใจ อืม โอ้ อืม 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 อืมโอ้ อืม อืมโอ้
ทนน้องทนน้องทนว่ายน้ำข้ามคลองคลองข้ามคลองข้ามคลองที่กว้างห่างไกล รักด้วยความรักน้องว่ายน้ำมาด้วยความตั้งใจ เอาความรักมาให้พี่ชายด้วยความหวังดีบ้านน้องอยู่ฝั่งขนน
บ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้แม้ว่าน้องเมตตาว่ายน้ำมาหาพี่สักทีอืมน้องดูสิข้ามคลองมารักกันรักกัน โอ้ อืม อืมโอ้
บ้านน้องอยู่ฝั่งขนน
บ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้
หัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันเห็นไปทุกที
อืมน้องมาสิข้ามคลองมารักกันรักกันถึงน้องอยู่ฝั่งโน้นไกลโพ้นพี่ก็ใฝ่ฝันพี่จะว่ายน้ำไปมอบหัวใจทุกคืนทุกวันขอให้รักมันผูกพันมารักกันด้วยใจ อืม โอ้ อืม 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 อืมโอ้ อืม อืมโอ้
ทนน้องทนน้องทนว่ายน้ำข้ามคลองคลองข้ามคลองข้ามคลองที่กว้างห่างไกล รักด้วยความรักน้องว่ายน้ำมาด้วยความตั้งใจ เอาความรักมาให้พี่ชายด้วยความหวังดีบ้านน้องอยู่ฝั่งขนน
บ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้แม้ว่าน้องเมตตาว่ายน้ำมาหาพี่สักทีอืมน้องดูสิข้ามคลองมารักกันรักกัน
ขอบคุณมากนะครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เชิญข้ามคลองมาเลย
เชิญลงสะพานมาพูดคุยกับเราดีกว่า โอ้โหดูสนุกสนานเลยนะหมู่บ้านนี้นะครับผม
เป็นยังไงบ้างคะ
เอามอบอาวุธให้ให้คุณก่อนดีกว่านะ
อ่า
โอเคอ่า
ผมว่าสีอ่อนไปฮะ ผมอยาก
ยังแรงไม่พอใช่ไหม
ฮะครับผม
แต่สำหรับจ้าก็ ขออีก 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 แค่นี้ไม่พอ ขออีก ขออีก ขอ
อืมนะครับผมเป็นไงสองสาวการร้องผ่านไหม
ค่ะ
เต็มที่ครับก็อย่างที่บอกเอ่อได้ได้เอ่อนักแสดงที่ครบวงจรจริงๆครับ
ครับผมนะครับสองสาวเป็นไงบ้างกับโชว์นี้
ค่ะ ถามจ้าดีกว่าตอนนี้หนูหายใจไม่ทัน
จ้าว่าไงคะ
เป็นยังไงบ้าง
น่ารักค่ะน่ารักเป็นโชว์ที่น่ารักมาก แล้วก็ไม่คิดว่าวันนี้มาจะได้
แต่งตัว
ใส่ชุดอะไรแบบนี้
อ่า
เออ
แต่น่ารักนะ
ครับผมนะครับสวยและน่ารักแบบนี้นะครับก็เลยต้องขออนุญาตมีดอกไม้สวยๆมอบให้กับคนน่ารักของเราทั้งสองคนนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะดอกไม้สวยๆจาก Miss Lily Flower นะคะ
ครับผม
นี่ค่ะเจนนี่
อ่านี่ฝั่งน้องจ้าครับขอบคุณครับนะครับหนุ่มหล่อครับเป็นของที่ระลึกจากทางรายการนะครับ
ค่ะ
อ่านี่เลยขอบคุณคร
ครับ
นอกจากนี้นะคะเราก็ยังมีผลิตภัณฑ์การเนเย่ไลท์ไอโรออนมอบให้ด้วยค่ะ
ับ
ค่ะ
เอาละครับผมวันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะครับที่มาทั้งสร้างเสียงหัวเราะทำโชว์สวยๆพูดคุยถึงเรื่องราวของกองละครเรื่องนี้ให้เราได้ฟังนะครับนักแสดงจากเขยบ้านนอกครับขอบพระคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
หน่อยหน่อยฮะพี่หน่อยเนียนเลยพี่ เดี๋ยว เดี๋ยวพิธีกรครับเปลี่ยนชุดกันก่อนนะ พี่หน่อยลงแน่พี่